ตะแดม สวัสดีครับ พบกับมนุษย์ตะขาบ นะครับ ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจกัน แล้วก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมนุษย์ตะขาบนะครับ วันนี้ สินค้าที่หลงไป อันนี้เราไม่ว่ากันนะ มันมีผิดพลาดกันได้ เขาก็ยังตามกลับมาให้นะ หลงไปจังหวัดเลยนะวังสะพุงจังหวัดเลยมา ไม่รู้ว่ายังไงนะจากพิษโลกแทนวิ่งผ่านไปเลยได้ยังไงก็ไม่รู้ ดูซิว่ามันจะใช้คู่ที่หลายคนพูดไหม มันที่หลายคนคิดไหม คือจริงๆคู่นี้นะ อ่ะ เราใบ้กันก่อนแล้วกัน ว่ามันไม่น่าจะใช่ คนรอกันเยอะนะ กับรองเท้าหนึ่งรุ่น อันนี้เป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์มาแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นิดๆนะ เราก็อยากลองเหมือนกันแหละ อยู่ก็มาเลย ดูซิ ใครทายถูกบ้างว่ามันเป็นรองเท้าอะไร อ่ะ มาดูกัน อุ้ย เฮ้ย แบบ อะไรอ่ะ สวยงามนะ ดูกล่องแล้วก่อน เฉียวตันกล่องสีเขียว น่ารักมากเลย นะ ชื่อรุ่นคือ Y กว้างนะ แต่พอมาเป็นลายแบบนี้แล้วผมว่ามันเป็น Y ตัว D Dog มากกว่าแบบ เฮ้ย สวยงามอ่ะ นะดูเป็นสัตว์ในเทพนิยายนะ มังกร กิเลน นะแล้วมีอะไรอีกเนี่ย สารพัดเลยอะแบบมังกรมีหลายตัวนะ แล้วแบบเป็นเทือกเขาอะไรเงี้ยแบบ ดู สวยสวยสวย Y ห้าร้อยเก้าสิบเก้าหยวนนะ อันนี้มีจิ้งจอกหางยาว มีเสือโคร่งมีปีกด้วย อ่ะ ให้ดูนิดนึงเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ย สวยสวย ที่สำคัญ นกฟินิกซ์ อ่ะ มาดูกันเถอะ นะ นานละ เฉียวตัน X กับ อะไรเนี่ย ช่วยบอกผมหน่อยนะกับเลขตรงตัวหนังสือตรงนี้ว่ามันอ่านว่าอะไร อ่ะ นะเรามาดูของข้างในกันดีกว่า โห งาม วันนี้รู้สึกจะราคาประมาณ สองพัน บาท หรืออาจจะต่ำกว่า สองพัน ก็ได้อะ มาชั่งน้ำหนักกันเลยดีกว่านะครับ ฮึชอ่า ฮับ มีแท็กนะ เดี๋ยวผมแกะแท็กอีกที น้ำหนักดีนะ อ่ะเดี๋ยวขอเวลาแกะแท็กนิดนึงนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบแปด สำหรับ Daily Trainer สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะ ถือแล้วไม่หนักไม่เบา น้ำหนักถ้าอยากรู้ว่าเท่ารองเท้าอะไรที่ผมใช้เป็นมาตรฐานใน เอ่อ น้ำหนักขนาดนี้นะครับ น้ำหนัก สองร้อยแปดสิบ เนี่ย Noblast สี่ Noblast ห้า นะ แล้วก็ Boston สิบสอง แต่ผมถือแล้วผมรู้สึกว่ามันเบานะ อ่ะ เสร็จไปแล้วจบไป จิ้มชอ เป็นรองเท้าโฟมสองชั้นนะครับ โฟมด้านบนเป็น คิวกังฟูโปรนะ ใน ใน เรียกว่าอะไร ใน Shopee เขาเขียนว่าเป็น เอช พี นะ แต่ตรงนี้เขาเขียนว่า Pro แต่ถ้าจับ ถ้าถามว่าจับแล้วเหมือนอะไร เหมือน เอช พี จริงๆ นะ ข้างล่าง ผมไม่แน่ใจ อ่ะ เรามาจิ้มกันก่อนดีกว่า ด้านบน สามสิบสี่จุดห้า สามสิบสี่จุดห้า นะครับ ส่วนด้านล่าง น่าจะเป็น อี วี เอ นะ สี่สิบ สาม ด้านล่างเป็น อี วี เอ นะฮะ ความแข็ง สี่สิบสอง สี่สิบสองจุดห้า สี่สิบสาม โดยประมาณนะครับ ด้าน ด้านบน สามสิบหก ด้านล่าง สี่สิบสาม นะ วัดความสูง นะ เดี๋ยวนี้แก่รู้สึกว่าจะหลงหลงลืมลืม เราต้องทำให้เสร็จก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาพูดกัน ความสูงรวมทั้งหมด สามสิบเก้าจุดห้า นะครับ ในด้านท้าย ด้านหน้าล่ะ ด้านหน้า ด้านหน้า สามสิบสี่ สามสิบสี่ สามสิบเก้า ห้า ห้า drop ห้า อันนี้เป็น drop ที่วัดลูก เรียกว่าอะไร วัดคร่าวๆ ไม่ได้วัดลวกๆ แต่วัดคร่าวๆนะครับ มันชื่อ เฉียวตัน Y Y ที่แปลว่ากว้างนะ สัมผัสแรกคือน้ำหนักดี สัมผัสที่สองรู้สึกว่ามันเบา นะ สัมผัสที่สามคือ สวย นะ ผิดแปลกจาก รองเท้าจีนพอสมควร upper เป็น ผ้าโปร่งบางนะครับ เป็น mesh พุนๆเลย นี่ เห็นนิ้วหมดเลยนะ แล้วเป็นลายแบบ ผมว่ามันลายเหมือนยีราฟเหมือนกระดองเต่าอะไรอย่างงี้นะ ประมาณนี้ ดูไปใกล้ๆ ดูวุบวิบวุบวิบนะ วุบวาบ โลโก้ใหม่ของเฉียวตันนะ โลโก้อินเตอร์ขึ้น นะ แต่เขาก็ยัง แอบไว้นะ มันก็ยังมีโลโก้เดิมๆของเฉียวตันอยู่ คนเล่นบาสนะ แต่แอบไว้ ด้านท้ายเป็นตัวหนังสืออะไรสักอย่าง เหมือนกันไหมสองข้าง ไม่เหมือน นะ เดี๋ยวผมไปหาคำแปลมาให้ดูอีกทีหนึ่ง คุณภาพการประกอบโดยรวม สวยงาม นะ ถือว่าสวยงามเลยทีเดียว ไม่เลอะเทอะ ยางเต็ม นะครับ ยางตรงนี้ ให้ความรู้สึกเหมือน เอ็กซ์ ที เก้าร้อย ของ Saucony นะ คิว เอ เอส ยู คล้ายมากนะ ลองไถกับโต๊ะดู โอ้โห หนืดมากนะฮะ หนืดมากจริงๆ หนืดหนืดหนืดสุดๆเลย อ่า ร้อยเชือกแบบธรรมดา มีรู runner loop ล็อกข้อเท้าแบบ นวมนะครับ งานดีอ่ะ แล้วตรงนี้ สีด้านบนเนี่ย ตรงเนี้ย นะครับ กับแถบตรงนี้เป็น สีเหลือบๆ อ่ะ เดี๋ยวบิดให้ดู ปึ๊บ อารมณ์อะไรประมาณนี้ ลิ้น ลิ้นส่วนล่าง โปร่งมีรูนะ ส่วนด้านบน หนา นะครับ พอสมควรนะ เพิ่มความนุ่มนวลแล้วก็ลดแรงกดทับของเชือกนะ ดึงง่ายหนาแน่น อารมณ์ประมาณนี้ ถือว่าดีเลย ทีนี้มาดู ความนุ่มกันดีกว่า ดูกดก่อนนะด้านบนนุ่ม นี่ ด้านล่าง แน่น กว่าแต่ไม่ได้แน่นมากนะครับก็ยังมีความนุ่มอยู่นะอ่ะ พยายามกดตรงสีอ่อนๆให้เห็นชัดๆนะอ่ะประมาณนี้ นะแล้วก็มีอะไรอีกเดี๋ยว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 กดให้ดูนะ อยากดู insole เป็นโฟม นุ่มเรียบร้อยขึ้นขอบนะไม่ได้เป็นแผ่นแบนๆนะครับทำเป็น ขอบขึ้นมารอบเท้า ดูเนี้ยบอะ กับราคา สองพัน นิดๆเนี่ยแล้วยิ่งวันนี้ วันห้าเดือนห้าเนี่ยไม่น่าจะถึงอ่ะ ทีนี้เรามาดู การบีบดีกว่า สู้มือนะไม่ใช่เป็นโฟมตายๆสู้มือดี ยางหนาเต็ม อ่ะบอกไปแล้วนี่ ยางหนาเต็มดีเลยนะแล้วก็ กลางเท้าไม่คอดนะ ทางด้านล่าง นะครับ midsole ค่อนข้างกว้างน่าจะมีความ เรียกว่าอะไร ความมั่นคงดี กลางเท้าไม่คอดจัดนะผิดสไตล์เฉียวตันนิดนึงแต่ก็คือถ้าถามว่าเทียบกับรองเท้าแบรนด์อื่นก็ถือว่ายังคอดอยู่นะครับคอดนิดๆนะแต่ไม่คอดแบบ รองเท้าซิ่งของเขาซึ่งจะเลี้ยวเข้าไปลึกๆเลย บริเวณนี้ ตรงกลางเท้า midsole ตรงกลางเท้านะนี่คือความความสูงจริง คือเป็นแผ่นเอ่อทำเป็นสันขึ้นมานะครับโดยรอบ ช่วยประคองเท้าให้อยู่แล้วก็ช่วยประคองอุ้งเท้านะตรงบริเวณนี้ช่วยประคองอุ้งเท้าชัวร์ ส้นเชิด นะครับ ลงส้นจะมีความไม่เรียกว่าอะไรมีความ ละมุนความเรียบง่ายความความลงเท้าง่ายว่างั้นเถอะลงแล้วมันจะไม่ไม่ขัดกับรองไม่เหมือนรองเท้าที่ส้นไม่ตัดแบบนี้นะฮะ ด้านหน้า <coughs> ขออภัยครับด้านหน้า ไหลเชิดเบาๆลึกนะฮะเชิดลึกแต่เชิดไม่ชันคือลุมมุมไม่ชันนะครับพอมุมไม่ชันเนี่ยมันจะเป็นธรรมชาติแล้วก็จะไม่ หัวทิ่มมากเกินไปทำนายไว้ว่ามันจะเป็นรองเท้าที่เดินสบายใส่สบายนะเย็น แล้วก็นุ่มนวลเพราะว่าโฟมด้านบนนุ่มมากเขาเอาโฟมตัวแพงสุดของเขาเนี่ย เอช พี เนี่ยไว้ด้านบนนะแล้วก็เอาโฟมที่แน่นหน่อยคือน่าจะเป็นเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงนะ มันผสมหลายอย่างนะเนี่ย โฟมด้านล่างเนี่ย คือโฟม เอช พี อ๋อโอเคโอเคผมเข้าใจละ นี่ นอกจากโฟม เอช พี จะอยู่ข้างบนแล้วนะ เห็นบริเวณสีขาวนี่เนาะ มันแลบลงมานะครับ ตรงกลางเนี่ย คือไม่ได้เป็นโฟม อี วี เอ อยู่ด้านล่างแบบธรรมดาธรรมดารองบนล่างเฉยๆนะ แต่ว่าเขาเอาโฟมนุ่มเนี่ย ลงมาถึงข้างล่างนี้เลยนะ ดู ดูความนุ่ม เดี๋ยวบีบให้ดูความนุ่มนิดนึงด้านล่างแบบ โอ้ย ตรงกลางหน้าหน้าเท้ากลางเท้าอ่ะโคตรนุ่มอ่ะ นุ่มมากแบบโอ้โหนุ่มจริงๆ นุ่มมากแต่เขา พอเขาใส่พอมันนุ่มมากแต่เขาใส่เอาเอาโซมาแบบเนี้ย มันจะเพิ่มความแน่นให้นิดนึง มันก็เลยจะแบบผมว่ามันต้องพอดีต้องมีความสุขพอสมควรเลยนะเวลา toe off ส่วนด้านล่าง กลางหลังเน้นความมั่นคง นะก็เป็นโฟมแน่นๆแบบนี้ แน่นๆ เด้งๆ สู้มือนะครับ อันนี้เป็นน่าจะเป็น อี วี เอ นะดูจากลักษณะโดยรวมแล้วนะครับ ดูจากสีสันผิว นะเป็น อี วี เอ โอเค น่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับ Qiaodan Wide นะ ถูกใจไปลองกดกันได้ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เป็นกำลังใจกัน สวัสดีครับ